สนับสนุนโดย True เครือข่ายอัจฉริยะอันดับหนึ่ง การันตีโดย เอ็น พี อี อาร์ เอฟ รางวัลระดับโลก สี่ ปีซ้อน
ไอซ์ อภิษฎาเจอดราม่าเจอคนด่าแก่อย่างนี้ต้องเรียกป้า
ชาวเน็ตไม่โอเคคอนเสิร์ตเจนี่ได้หมดถ้าสดชื่นคนแน่นไม่สวมแมส
ไอซ์ ปรีชญาสุดห่วงอาการคุณพ่อป่วยเฝ้าดูแลข้างเตียงไม่ห่าง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เวลาครับรายการบันเทิงช่วงนี้นะครับ Good Morning Inside เช้าข่าวบันเทิงครับเออ
นี่ เช้านี้บอกเลยว่าแตกแตน <laughs> มากมายคุณหายไปไหนคุณยายช่วง
อะไรคิดถึงเราดิ เอ อ จ้าไปอยู่ช่วงเที่ยงช่วงค่ำๆซะส่วนใหญ่
เป็นช่วงข่าวจริงจัง่โอ
ใช นะแล้วทักทายคุณผู้ชมทั้ง้สามแพลตฟอร์มด้วยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ True Insight เอช ดี True for You และ True ไอ ดี ด้วยค่ะ
นี่มาติดตามข่าวของเราในวันนี้กันนะฮะเริ่มต้นกันเรื่องราวดราม่ากันเลยดีกว่า
ค่ะ อืม
นี่นะฮะสำหรับประเด็นของคอนเสิร์ตที่จัดขึ้นนะของเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะครับ
ค่ะ อืม
ที่เหมือนมีชาวเน็ตก็แอบมา ท้วงติงนิดนึงในเรื่องของมาตรการการรักษาระยะห่างทางสังคมในคอนเสิร์ตครั้งนี้ซึ่งมันแทบจะไม่มีเลย
ค่ะ ระยะห่าง อืม ใช่เหมือนเขาบอกว่าคนสวมแมสก็น้อยแล้วการยืนเนี่ยก็คือเบียดกันเลย
ใช่อ่ะไปติดตามรายละเอียดกันครับ
ค่ะ
กลายเป็นประเด็นที่กำลังถูกพูดถึงครับในโลกออนไลน์อยู่ในขณะนี้นะหลังจากมีผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งครับได้ออกมาเผยเรื่องราวคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งครับที่จัดขึ้นซึ่งมีคนเนี่ยมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากแล้วก็มีลักษณะที่เบียดเสียดกันแน่นเลยครับพร้อมทั้งไม่ได้สวมใส่หน้ากากอนามัยไร้มาตรการการควบคุมโดยเจ้าของ Facebook ก็ระบุข้อความว่าเอาอะไรมาเป็นมาตรฐานถามหน่อยผับบาร์ร้านอาหารคือป้องกันขั้นสุดให้ห่างสองเมตรมีฉากกั้นระหว่างโต๊ะให้ปิดเที่ยงคืนแต่จัดงานคอนเสิร์ตไม่มีการป้องกันใดๆทั้งสิ้นแมสก็ไม่ใส่เจลล้างมืออยู่ไหนยืนเบียดยืนกรี๊ดใส่กันขั้นสุดและที่สำคัญมีการเช็ดเหงื่อนักร้องโยนไปด้านล่าง นี่นี่คือป้องกันดีแล้วใช่ไหม ถ้ามีคนติดโรคขึ้นมาจะช่วยเยียวยาได้ไหมล่ะ เห็นแล้วโมโห นี่คือความเห็นจากชาวเน็ตท่านหนึ่งนะครับ
อย่างไรก็ตามนะคะผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าคอนเสิร์ตดังกล่าวเป็นของนักร้องชื่อเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นซึ่งเป็นการจัดคอนเสิร์ตที่เขาล้อมจังหวัดกระบี่นะคะเมื่อวันที่ สิบสี่ กรกฎาคมแล้วก็ล่าสุดคืนวันที่ ยี่สิบห้า ก็ได้ไปจัดคอนเสิร์ตที่อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยไร้ระยะห่างและไม่มีการสวมหน้ากากอนามัยด้วยค่ะทั้งนี้นะคะภายหลังเรื่องราวดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปก็มีชาวเน็ตออกมาคอมเมนต์เป็นห่วงถึงเรื่องของความปลอดภัยพร้อมทั้งเข้ามาพูดถึงเรื่องของการที่ไม่ช่วยกันรักษาระยะห่างเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวค่ะ อืม
อันนี้อาจจะต้องมีการแบบโหสอบสวนกันไปเป็นเรื่องๆยาวเหมือนกันนะครับเนี่ยเพราะจริงๆเขาก็มี
อืม
ข้อกำหนดออกมาแล้วว่าการจัดงานหรือว่าตามสถานที่ต่างๆเนี่ยมันควรจะมีอะไรบ้าง
ใช
มี่การแบบให้เช็คอิน
อืม
ที่จะมี คิว อาร์ Code ของไทยชนะการลงชื่อสำหรับทุกๆคนที่จะเข้ามาใช้บริการในที่นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยตรวจวัดอุณหภูมิก่อนเข้างานด้วย
ค่ะ อืม ถูกต้องนะคะจริงๆตอนนี้นิวว่ามันก็อาจจะยังผิดกฎหมายอยู่หรือเปล่ากับการทำแบบนี้เนาะที่ไม่มีการรักษาระยะห่างซึ่ง
อืม อืม ครับ
ถ้าสมมติว่าจริงๆแล้วถ้างานไม่จัดให้เราไม่ป้องกันให้เราตัวเราเองก็ต้องป้องกันตัวเองเหมือนกัน
อืม
เนาะไม่งั้นเดี๋ยวก็จะแย่เลย
ครับ
นะคะมาต่อกันที่ดราม่าที่เกิดขึ้นดีกว่านะคะสำหรับสาวไอซ์ อภิษฎาทำอะไรก็ดราม่าตลอดเลยล่าสุดมีการอัพรูปลง ไอ จี เป็นท่าแบบว่ามุงมิงมุงมิงหน่อยแล้วเขาก็พูดถึงว่าแบบนี้เป็นไอดอลได้หรือเปล่า
อืม ครับ
คนก็เลยเข้ามาแซะบอกว่าระดับนี้ต้องเป็นรุ่นป้าแล้วค่ะอืม
อืม โอ้แสะแรงอยู่นะเออ
แรงทีเดียวโอ้ นะคะ
ตี้เลย
บทจะมีดราม่าโพสต์ภาพลง Instagram เฉยๆก็กลายเป็นประเด็นได้แล้วค่ะสำหรับนักแสดงและพิธีกรสาวไอซ์ อภิษฎาหลังจากที่เจ้าตัวโพสต์ภาพถ่ายในลุคแบบใสๆพร้อมกับเขียนแคปชั่นในทำนองที่ว่าดูเหมือนเน็ตไอดอลหรือเปล่ามีแค่ดอกไม้และหนังสืออยากเรียนรู้ว่าเน็ตไอดอลเขาทำอะไรบ้างนะคะแต่ว่างานนี้ก็มีดราม่าเกิดขึ้นมาเมื่อมีชาวเกรียนคีย์บอร์ดหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์แรงเลยบอกว่าสาวไอซ์เนี่ยเลยวัยที่จะเป็นเน็ตไอดอลแล้วนะแก่อย่างนี้ต้องเรียกป้าแล้วละมั้งถ่ายรูปยังไงให้ดูแก่เน็ตไอดอลรุ่นบุกเบิกหน้าถึงรุ่นยายแบบนี้ซ้ำยังต่อว่าสาวไอซ์นะคะว่ามีแต่ข่าวเสียหายออกมาควรปรับปรุงตัวเองให้เป็นตัวอย่างที่ดีก่อนค่ะ อุ๊ยแรงไป
ใจร้ายก็มีมีความใจร้ายเกิดขึ้น
อ่ะ ใช่ในยุคหนึ่งเขาก็ฟู่ฟ้านะแล้วยุคนี้เขาก็ยังฟู่ฟ้าอยู่เหมือนกันเอาจริงก็เออ
เออ นี่ ก็อาจในเรื่องคอมเมนต์ต่างๆในโลกโซเชียล
อืม
จริงๆเราก็น่าจะต้องเริ่มชินกันแล้วแหละมันจะมีทั้งคนที่หวังดีไม่หวังดีแสดงความคิดเห็นที่บางทีก็อาจจะเหมือนแบบข้ามเส้นไปหน่อยนะฮะ
อ่ะจริง โอ้ก็ต้องทำใจกันไป
อันนี้ก็ต้อง เลือกเลือกที่จะเก็บแล้วกันเป็นกำลัง
ใช่เลือกที่จะบล็อก
ใช่
<laughs> แต่ถ้าบล็อกเราทำใจว่าเขาก็สมัครใหม่
สมัครใหม่นะฮะก็เป็นกำลังใจให้แล้วกัน
<laughs> ค่ะ
มีอีกหนึ่งสาวที่ต้องให้กำลังใจนะสำหรับสาวไอซ์
ค่ะ
ปรีชญามีการโพสต์ภาพคุณพ่อที่รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเดี๋ยวไปให้กำลังใจเธอกันหน่อยนะครับ
อืม ค่ะ
เพื่อนๆดาราและแฟนคลับนะฮะก็ส่งกำลังใจกันแน่น ไอ จี ครับหลังจากที่คุณไอซ์ ปรีชญาพงษ์ธนานิกรนะมีการโพสต์ภาพนะครับเป็นภาพวาดพยาบาลสาวกำลังดูแล ผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียงนะฮะก็พร้อมกับแคปชั่นนะบอกว่า God please I'm all in Dad please stay strong God notices every tears นะต่อไปไม่นานนะครับเธอก็โพสต์อีกครั้งขณะที่กำลังยืนอยู่ข้างๆเตียงคุณพ่อที่นอนรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะทั้งนี้เจ้าตัวก็ยังไม่ได้เปิดเผยรายละเอียดอาการป่วยของคุณพ่อนะครับแต่เหล่าแฟนคลับก็ทยอยเข้ามาส่งกำลังใจให้เธออย่างต่อเนื่องเลยครับ ก็ส่งกำลังใจจากทางนี้ด้วยอีกหนึ่งแรงนะครับ
ใช่แล้วนะคะมากันที่ลุคใหม่ของสาวแทยอนกันบ้างนะคะที่ล่าสุดเธอได้มีการอัพรูปลง Instagram เช่นเดียวกัน แต่ว่าเป็นรูปเซลฟี่
อืม
หลายๆคนเข้าไปกรีดกราดทีเดียวค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะแทยอนเองที่เป็นสมาชิกสาวขวัญใจแฟนๆแห่งวง Girl Generation ได้อัปโหลดรูปเซลฟี่เซตใหม่ล่าสุดลง Instagram ค่ะ ซึ่งก็เป็นการเปลี่ยนลุคและสไตล์ใหม่ของตัวเธอเองด้วย ซึ่งการโพสต์รูปเซลฟี่ที่เปลี่ยนสไตล์ของตัวเธอเองได้รับความสนใจจากทั้งแฟนๆ และก็ชาวเน็ตอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ สิ่งที่แฟนๆ ให้ความสนใจเกี่ยวกับรูปเซลฟี่เซตนี้ของแทยอนก็คือการเซลฟี่ที่ไม่ที่เหมือนไม่ได้ถ่ายด้วยตัวเอง แต่ว่ามีคนมาถ่ายให้แล้วค่ะ
นะครับส่วนเรื่องของลุคการแต่งหน้าถึงแม้ว่าจะดูไม่หวือหวาแต่การเลือกสีลิปสติกแล้วก็การใส่คอนแทคเลนส์สีของเธอเนี่ยแฟนๆต่างก็พร้อมใจกันบอกเลยครับว่าพวกเขาชอบลุคนี้นะของแทยอนมากๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งในรูปสุดท้ายที่เธอเพิ่มรอยกระนี่นะฮะลงบนใบหน้าแล้วก็ใส่รูปผีเสื้อลงไปในรูปด้วยนะครับโดยซุยองได้เข้ามาโพสต์ข้อความว่าพี่แทยอนช่วยสอนหนูถึงวิธีการถ่ายรูปเซลฟี่แบบนี้ให้หน่อยสิ ทางด้านยูบินเองครับก็เข้ามาโพสต์ข้อความว่านี่คือสไตล์ของฉันเลยโดยเมื่อไม่นานมานี้ครับแทยอนก็ได้ทำสร้อยข้อมือเนี่ยเพื่อเป็นของขวัญสุดพิเศษให้กับยูบินอีกด้วยครับ
อืมก็เป็นอีกลุคที่ก็แซ่บๆอยู่เหมือนกันนะ
ใช่เดี๋ยวนี้แบบอ่านตามแอปต่างๆฟิลตรงฟิลเตอร์เขาน่ารักไง
ใช่ แล้วจริงๆ บางทีถ้าคุณขี้เกียจแต่งหน้านะ คุณโหลดเลยฟิลเตอร์ใน ไอ จี ตอนนี้เยอะมากจริงๆ
คอนแทคเลนส์สีนี่ก็อาจจะเป็นแอปหรือเปล่า
เออ
เขาไม่รู้
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เผื่อว่าเขาแอบใช้หรือเปล่าเออ
มัน ใช่มันเนียนมากแอปที่มากับอ่ะอย่าง ไอ จี ก็มีหรือคุณจะแบบเพื่อนพึ่งชาวจีน
จริง เพื่อนชาวจีนอะทุกวันนี้คุณยังใช้อยู่ไหมคะเพื่อนชาวจีน
อย่างพวกเรา เอาใช้ทุกรูปเลย
<laughs>
ตบซ้ายตบขวานะ
สะกิดบ้าง
นิดนึงติอ่าแต่ก็
อ่า อ่าเพื่อความกรุบกริบ
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง นะ
<laughs>
เรามาที่ฝั่งของกายริชชี่กันบ้างดีกว่านะครับล่าสุดเนี่ยศาลสั่งห้าม
ค่ะ อืม
ขับรถนานถึงหกเดือนอาจจะเป็นเพราะสาเหตุอะไรติดตามกันครับ
อืม
ผู้กำกับชื่อดังครับกายริชชี่เจ้าของผลงานหนังนะฮะอย่าง Aladdin นะเวอร์ชันคนแสดงนะครับรวมทั้งภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องครับ The Gentleman นะฮะก็ถูกจับได้ว่าส่งข้อความทางโทรศัพท์มือถือในระหว่างการขับรถ
อืม
นะฮะโดยหลังจากที่ถูกจับปรับเงินแล้วเนี่ยผู้กำกับรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบเอ็ด ปีครับก็ถูกสั่งห้ามขับรถเป็นเวลา หก เดือนเลยทีเดียว กายริชชี่ครับถูกจับได้ว่าพิมพ์ข้อความทางโทรศัพท์มือถือในระหว่างการขับรถที่ไฮพาร์คในกรุงลอนดอนนะเนื่องจากนี่มีสาเหตุนะครับ มีนักปั่นจักรยานคนหนึ่งนะเห็น แล้วก็บันทึกภาพไว้เป็นหลักฐานครับ
อืม
นะผ่านทาง GoPro นะกล้อง GoPro นั่นเองนะโดยชายคนดังกล่าวเนี่ยก็นำหลักฐานนี้นะครับไปส่งให้กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหลังจากนั้นเนี่ยกายริชชี่ก็ถูกนำตัวขึ้นศาลทันทีครับเนื่องจากในอดีตเนี่ยเคยมีประวัติขับรถโดยประมาทมาแล้วโดยศาลก็ได้สั่งทำโทษผู้กำกับชื่อดังด้วยการสั่งห้ามขับรถเป็นเวลาหกเดือนเลยครับ
ส่วนชายที่ขี่จักรยานและส่งภาพหลักฐานในขณะที่กายริชชี่กำลังพิมพ์ข้อความในระหว่างการขับรถไปให้ตำรวจนะคะก็ออกมาเผยที่หลังว่าการกระทำเช่นนี้ผิดกฎหมายและเป็นอันตรายต่อผู้คนบนถนนอย่างมาก เนื่องจากเขาฝังใจในเหตุการณ์ที่คุณพ่อของเขาเสียชีวิตจากอุบัติเหตุรถชนจากคนเมามาแล้ว ซึ่งการขับรถบนท้องถนนควรมีความรับผิดชอบมากกว่านี้ แต่กายริชชี่ไม่ได้ทำเช่นนั้นค่ะ อือหือ
ไม่ได้จับรูปธรรมดานะฮะมีหันมามองกล้องด้วยนะครับ
ค่ะ ใช่ไหม คือตอนแรกแอบคิดว่าเป็นรูปจากกล้องวงจรปิดตามถนนหรือเปล่า
เออ หรือว่าอะไร
สรุปแล้วคือถ่ายเองอย่างนี้เลย
ก็ นี่นะฮะก็มันก็ในเรื่องของความปลอดภัยของคนใช้รถใช้ถนนแหละนี่นะครับ
อืม ค่ะ ส่วนช่วงหน้านะคะ มีเรื่องราวของสาวนิโคลีนมาฝากกันค่ะ เห็นบอกว่าอ้อนผู้จัดอยากจะลองเล่นละครดูบ้างแล้วค่ะ
กลับมาอัปเดตข่าวบันเทิงของเรากันต่อในช่วงนี้ครับ
ใช่แล้วนะคะกับสาวนิโคลีนพิชชาภานั่นเองนะคะที่ล่าสุดเห็นว่ามีการทำรายการใหม่ แต่ว่ารายการเนี่ยยังไม่ได้ตั้งชื่อแต่อีกหนึ่งอย่างที่เขาอยากลองทำมากๆ
อืม ครับ
เล่นละครนั่นเอง
อ่า
งานนี้ก็เลยอ้อนผู้จัดซะเลยค่ะ หากพูดถึงอีกหนึ่งสาวสวยดีกรีระดับโลกอีกคนนะคะที่หลายคนก็ต้องนึกถึงแน่นอนสำหรับสาวนิโคลีนพิชชาภา เจ้าของตำแหน่ง Miss Thailand World สองพันสิบแปด และรองอันดับหนึ่ง Miss World สองพันสิบแปด ซึ่งตอนนี้ค่ะเจ้าตัวก็เผยว่ากำลังมีโปรเจกต์พิเศษทำรายการแบบสัมภาษณ์ โดยเจ้าตัวยังเป็นพิธีกรเองด้วยแหละค่ะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้ตั้งชื่อรายการ แล้วก็กำลังระดมความคิดกันอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็อ้อนไปถึงผู้จัดละครว่าอยากจะลองเล่นละครบ้างค่ะ
ใช่ค่ะ ตอนนี้กำลังจะทำเป็นรายการค่ะ จะเป็นคล้ายๆรายการสัมภาษณ์แบบแนวแนวความคิดอะไรอย่างนี้แล้วจะแบบมีคนที่เข้ามาสัมภาษณ์ที่แบบเป็นคนรุ่นใหม่ด้วย แล้วก็พวกนางงามเพื่อนๆอะไรอย่างนี้ที่เขามาแชร์ความคิดแชร์ mindset อะไรกับโลกกับเรานะตอนนี้ ยังไม่ได้ตั้งชื่อเลยตอนนี้มีแบบ brainstorm มาเยอะมาก แล้วก็มีไอเดียอยู่นะตอนนี้ แต่ว่าก็แบบเราต้องให้ผ่านผ่านก่อนผ่านผู้ใหญ่ก่อนอะไรอย่างนี้ แล้วก็อยากฝากรายการใหม่ที่นิโคกำลังจัดทำอยู่นะคะ ตอนนี้จะหันมาเป็นพิธีกรแล้วก็ฝากติดตามชมด้วยนะคะ รับค่ะ รับทุกอย่างเลยค่ะ ตอนนี้ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ
เราสองคนก็รับค่ะรับทุกอย่างเช่นเดียวกันนะคะก็อ้อนผู้จัดเหมือนกันอยากเล่นเหมือนกันบางคนใจก็ได้ชอบ
อ๋อไม่ใช่เหมือนกัน เออเล่น เล่นได้หมด
เออ
ทุกบทบาทจริงๆ
ใช่บอกเลยว่าจ้างเราอะจ้างร้อยให้สิบห้าล้านเลยคุณผู้ชมเออ
<laughs> เออนะฮะช่วงนี้เรียกว่า
เกิดเรื่องไหม
เราก็ดิ้นรนกันเหมือนกันนะฮะพูดน้ำตาจะไหล
<laughs> ใช่ขาเป็นน็อต <laughs> ที่เห็นน้ำตาลื้นนี่ซับซึ้งนะน้ำตาไหลด้วยทีเดียวเออ
เออนะฮะ love scene เล่นได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
love scene ถ้าต้องเล่น love scene
เป็นฝ่ายบุกได้เลยค่ะอ่า
ปากเก่ง
บุกไปตีเมืองจันทร์นะคะนี่เป็นเป็นซีรีส์การรบ
ปาก love scene ไหนรักบ้านเมืองอย่างนี้เหรอ
หลักบ้านเมือง
โอ้โหนะฮะเชิญอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
เอาเอาข้ามไปข่าวต่อไปเลยดีกว่าค่ะ
มาที่หนุ่มบูม กิตตน์ก้องกันหน่อยเห็นว่าจะต้องมีเข้าฉาก
ค่ะ
love scene ดุเดือดมากๆอ่ะเรื่องผู้ชายอาจจะไม่ค่อยห่วงแล้วเราห่วง
โอ้ ค่ะ
แฟนสาวคุณกิฟต์
ว่าจิตใจเขาอ่ะ
ใช่ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปถามกันหน่อยครับ
อืม ค่ะ
ต้องมาเล่น love scene แบบจัดหนักจัดเต็มกับนางเอกสาวครับพิมพิมประภาในละครเรื่องล่าสุดหนุ่มมีเจ้าของแล้วครับอย่างบูม กิตตน์ก้องถึงกับออกปากสบายนะแถมยังเคลียร์ใจกับแฟนสาวกิฟต์ดาราพดาแล้วด้วยนะโดยเจ้าตัวก็เผยครับว่าฉาก love scene เนี่ยน้องเนี่ยเข้าใจเพราะว่ามันคืองานแล้วตัวเขาเองก็เป็นนักแสดงอยู่แล้วเขาเข้าใจแน่นอนนะแล้วก็ไม่เคยมาเฝ้าที่กองด้วยส่วนเรื่องข่าวดีการแต่งงานเนี่ยขอเวลาอีกนิดแต่งแน่นอนครับขอเก็บเงินก่อนส่วนเรื่องของธุรกิจก็ไปได้ดี
โหจะบอกว่า
เรื่องความเจ้าชู้นั้นเจ้าตัวบอกเลยว่าไม่มีครับ
เมื่อวานนักแสดงแล้วก็รวมถึงผู้จัดผมน้องตัวน้องพิมพ์พี่เจี๊ยบพี่พิมพ์เลยก็นั่งดูละครอยู่ด้วยกันครับแล้วทุกคนก็คือโทรศัพท์หนึ่งเครื่องแล้วก็นั่งมองจอทีวี เปิดทั้ง Facebook ทั้งไลฟ์สดของช่อง Twitter Instagram คือแบบ โอ้โห ทุกอย่างแบบว่ากระฉูดมากแล้วก็ได้รับคำ ชมเยอะมากพวกเราก็แบบดีใจเนาะที่เราก็ดูละครไปก็สนุกด้วยแล้วก็กระแสดีมากก็ขอบคุณขอบคุณแฟนๆละครทุกคนบูมเกรซอะฮะเดี๋ยวมี love scene บูมเกรซนะดูไหม <laughs> นี่กำลังจะอ้อนผู้จัดอยู่ว่า เผื่อว่าถ้าจิ้นกันหนักๆเนี่ยคือแหกโค้งเลย ไปอีกทางเลยแล้วก็ไปจบแบบนั้นเลยดีไหม <laughs> น่ารักดีเขาบอกน่ารักดีเขาบอกว่าเออดูเป็นเพื่อนที่แบบ อืมหายแล้ว <laughs> ก็ดูแบบเป็นคู่ที่เข้ากันดีต้องบอกว่า ตอนที่เราอ่านเรื่องย่อแล้วเราได้รับบทนี้คือเราก็เราก็บอกแล้วว่าเออ ต้องมีฉากเลิฟซีนแน่ๆอยู่แล้วเพราะเรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องแบบนี้อะไรเงี้ยก็บอกว่าเล่นกับน้องพิมพ์พอบอกว่าเป็นน้องพิมพ์ก็คือตัวเขาก็สบายใจว่าอ๋อเป็นน้องพิมพ์ที่เป็นน้องที่สนิทกันแล้วก็น้องเป็นคนน่ารักอะไรเงี้ยเขาก็โอเคเข้าใจก็หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรครับดีครับดีครับใกล้หรือยัง ไม่บอกครับเดี๋ยวไม่เซอร์ไพรส์ <laughs> ก็ขอขออีกนิดนึงขอเวลาอีกนิดนึงเพราะว่าตอนนี้ก็เรากำลังลุยธุรกิจเต็มที่แล้วแล้วก็ โอเคเริ่มอยู่ตัวแล้วแล้วตอนนี้ก็ได้ได้เนี่ยผมก็ได้เพิ่งได้ รับมอบหมายแบบเป็นพระเอกเต็มตัวแบบว่าต่อเนื่องอะไรเงี้ยก็กำลังสนุกกับการทำงานอยู่ก็ขอเวลาอีกสักแป๊บหนึ่งก็คงต้อง ต้องต้องบอกว่าคือผมโตมาแบบนี้ครับครอบครัวผมเป็นแบบนี้คุณพ่อผมเป็นแบบนี้แล้วก็คุณพ่อก็มีคุณแม่แค่คนเดียวแล้วผมรู้สึกว่า ผมก็เคยเห็นคนเจ้าชู้นะแต่ผมรู้สึกว่าคุณพ่อผมที่มีคุณแม่คนเดียวรักคุณแม่คนเดียวมันเท่กว่า
ชัดเจนสบายใจได้นะคะว่าไม่มีเรื่องเจ้าชู้แน่นอนนะคะ
ครับ
มากันที่นาตาลีเดวิสกันบ้างมีข่าวดีมาฝากค่ะล่าสุดตั้งท้องสามเดือนแล้วค่ะ ยิ้มแก้มปริแจ้งข่าวดีต้อนรับเบบีตัวน้อยนะคะสำหรับว่าที่คุณแม่มือใหม่นาตาลีเดวิสกับคุณสามีค่ะอย่างคุณณอิทธิกรล่าสุดทางด้านสาวนาตาลีเองก็เผยว่าตอนนี้ตั้งครรภ์ได้สามเดือนแล้วด้านคุณพ่อก็ดีใจมากที่ได้ลูกชายด้านสุขภาพคุณหมอบอกว่าให้ระวังเพราะว่าก่อนหน้านี้เคยตั้งครรภ์เพียงสัปดาห์เดียวแล้วก็เกิดอาการแท้งค่ะส่วนอาการแพ้ท้องนั้นจะมีอาการหนักในช่วงเวลากลางวันมีอาการมึนหัวอาเจียนซึ่งเจ้าตัวตั้งใจคลอดแบบธรรมชาติกำหนดวันคลอดไว้เนี่ยประมาณ สิบสี่ กุมภาพันธ์ปี หกสี่ ถือว่าเป็นวันแห่งความรักด้วยค่ะ
ก็แพ้เยอะแต่ก็ไม่ถึงกับเยอะมากแต่ก็จะมีแบบมึนหัวแบบอาเจียนบ้างช่วงกลางวันช่วงค่ำก็จะดีขึ้นหน่อยค่ะก็ทานอะไรไม่ค่อยได้
ก็จะแพ้ช่วงกลางวัน อือฮึ
ทานแต่ผลไม้แบบเย็นๆอะไรเงี้ยสดชื่นก็โอเคคือตอนแรกเคยติดทีนึงตั้งแต่ตอนแบบหลังแต่งงานแบบเดือนเดียวเลยแล้วแบบน่าจะแบบโครโมโซมไม่ปกติตัวอ่อนเขาก็ไม่โตไปต่อแบบก็ตามธรรมชาติอะไรเงี้ยเนาะอะตอนนั้นก็เลยต้องขูดมดลูกไปหนึ่งทีแล้วก็เลยพักแล้วก็ออกกำลังนั่นนี่นู่นแล้วก็มาโป๊ะโควิดพอดีก็เลยแบบยังแบบพักยาวอะไรเงี้ยค่ะโควิดเริ่มซาก็เลยคุยกับแฟนว่าเออแบบลองแบบไปหาคุณหมอให้ให้ตรวจดูหน่อยเพราะว่าหลังจากรอบที่แล้วก็ยังไม่ได้แบบตรวจเป็นเรื่องเป็นราวลองปล่อยเนี่ยค่ะนี่ดูก็เลยเออโอเคติด
<laughs> คุณสามีพอตอนทราบว่าเราท้องเป็นยังไงบ้างคะ
เขาก็ดีใจแต่เขาจะเป็นคนไม่ค่อยเขาจะไม่ใช่คนแบบโหแบบดีใจสุดเสียใจสุดเขาจะเป็นคนแบบนิ่งๆอะไรเงี้ยแต่ก็แต่เขาก็ดีใจดีใจได้ผู้ชาย
อ๋อก็คือดีใจที่ได้น้องผู้ชายอือฮึ
<laughs> คือเขาอะได้หมดแต่ว่า ด้วยความที่ว่าที่บ้านเขาก็จะมีแต่หนุ่มๆเลยเขาก็คงแบบชินแต่กับเด็กชาย
จะมีสักกี่คนดีคะ
ก็เลยต้องสู้ให้ได้ผู้หญิงใหม่ก่อน จริงๆก็อยากมีสองคนเออให้แบบมีพี่น้องกันหนดถ้าแบบครบเทอมจริงๆประมาณวันวาเลนไทน์แถวๆนั้นนะคะอาจจะบวกลบนิดหน่อยเพราะมันธรรมชาติไงค่ะ
กำหนดอ่ะ ว้า ว ได้ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดีด้วยนะคะ แล้วก็ขอให้น้องๆแข็งแรงด้วยนะคะอืม
ใช่ นี่นะครับเอามาถึงอีกหนึ่งครอบครัวนะฮะที่อันเนี้ยเรื่องของการตั้งท้องเนี่ยแปดเดือนแล้ว
ค่ะ
มีการจัด baby shower เตรียมต้อนรับน้องเวทมนต์สำหรับคุณใบเตยและคุณแมนครับ ท้องโตใกล้คลอดแล้วครับสำหรับว่าที่คุณแม่มือใหม่ใบเตยอาร์สยามครับที่ตอนนี้อายุครรภ์ก็แปดเดือนกว่าแล้วล่าสุดมีการจัดปาร์ตี้ baby shower ฉลองเตรียมต้อนรับกับน้องเวทมนต์โดยว่าที่คุณพ่อดีเจแมนพัฒนพลครับก็เล่าให้ฟังถึงบรรยากาศในงานที่เต็มไปด้วยความอบอุ่นในครอบครัวรวมไปถึงแก๊งเพื่อนสนิทครับส่วนวันคลอดเนี่ยหนุ่มแมนก็เผยว่าคงจะเป็นการผ่าคลอดเพราะว่าสาวใบเตยเนี่ยตัวเล็กก็เลยเป็นห่วงนะครับส่วนกำหนดคลอดเนี่ยเป็นเดือนสิงหาคมในส่วนในวันนะฮะบอกว่ารอฤกษ์อีกทีครับ
ตัวพี่เองเนี่ยก็ไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้อะไรมากตอนนี้กำลังแบบ ไปหาอาจารย์ที่เคารพหลายท่านมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องเลิกคลอดชื่อจริงเขาอะไรเงี้ยก็จะซีเรียสเรื่องนี้มากกว่าคุณใบเตยตัวเล็กถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องอาจจะต้องผ่าคลอด
อืม อื
อย่างเงี้ยครับเพราะถ้าผ่าคลอดเราก็อยากได้ฤกษ์ฤกษ์ที่ดีที่สุดแต่การคลอดธรรมชาติเนี่ยมันต้องดูหลายอย่างเดี๋ยวพี่ก็พอฟังคุณหมอได้เยอะเหมือนเช่นแบบ
ม
ตัวเล็กมากแล้วตอนนี้ลูกพี่ตัวใหญ่มากเพราะว่าเขาสมบูรณ์ไงสามโลแล้วอ่ะสามโลแล้วอ่ะ
โห
ถ้าจะไปตรวจอีกทีนึงน่าจะสามโลกว่าซึ่งมันก็เป็นมาตรฐานของเด็กไทยเด็กเด็กปกตินะครับที่ที่จะต้องคลอดแต่ว่าเราก็ต้องมาดูวัน
ค่ะ ค่ะ
พี่ก็ดูดูดูฤกษ์ไว้หลายวันแต่ว่า ฤกษ์ที่ดีที่สุดก็อยากจะให้คลอดฤกษ์นั้น
กับปาร์ตี้ล่าสุด
ใบเตยกับน้องลุกซี่เขาจัด
อ่า
ก็จะอยากชวนผู้ใหญ่ที่เราเคารพมาอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็น่ารักดีพี่ก็ไม่เคยรู้ว่ามันมี
ค่ะ
baby shower ตอนแรกยังนึกว่าแบบ อะไรนะลูกอาบน้ำเหรอลูกยังไม่ออกเลยอะไรเงี้ยเขาก็จัดกันเงี้ยแหละทำรายกงรายการก็ happy ดีครับก็คือพ่อแม่ได้ไปร้องเพลงได้เจอเพื่อนอะไรเงี้ยครับเราไม่ได้เจอเพื่อนกันนานเพราะว่าตั้งแต่โควิดอะไรอย่างเงี้ยเราก็ได้เจอเพื่อนคุณแม่
ค่ะ ค่ะ อืม
ผู้ใหญ่ที่เรานับถือแล้วก็ผู้ใหญ่ใบเตยอะไรเงี้ยครับก็สนุก
ต้องบอกว่าเป็น Baby Shower ที่ฟรุ้งฟริ้งมากจริงๆอ่ะ
ใช่น่ารัก
โอ
นี่และก็ใกล้แล้วก็เตรียมตัวนะฮะแสดงความยินดีล่วงหน้าอีกครั้งเลย
้ ค่ะ ใช่แล้วนะคะ
นะฮะนี่คือทั้งหมดของช่วงนี้นะครับฝากไว้ด้วยครับสำหรับช่องทางการติดต่อของรายการนะไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะฮะหรือว่า Facebook Fan Page True Inside เอช ดี ครับรวมทั้ง YouTube Channel True Visions Official ด้วยครับ
พูดคุยได้ที่อีเมลนะคะ แล้วก็ True ไอ ดี ค่ะ ไปดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะสิทธิพิเศษดีๆมีเพียบเลยค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้กฤตินวัฒน์ทีมงานลาไปก่อนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอบคุณที่ติดตาม Good Morning Inside กันทางช่อง True Insight เอช ดี นะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันด้วย ยังมีคลิปอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมาย แต่ถ้าไม่อยากพลาดชมกันแบบสด ๆ นะคะ เข้าไปดูกันได้ที่ Facebook Fan page True Insight เอช ดี รวมถึงช่องทางอื่น ๆ ข้างล่างนี้ใต้คลิปได้เลยค่ะ